ติดยัง นะครับตอนนี้กำลังจะ first flight เที่ยวแรกนะครับก็คือ ลำที่เราสร้างขึ้นมาเองทดลองดู เอ่อจะลองใช้ใบเล็กดูก่อน เอ่อแปดคูณหก แล้วก็แบตห้าร้อย สามเซลล์ห้าร้อย เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวรอดู ว่าจะเป็นยังไงมั่ง ฮะอันนี้ใส่แบตอันนี้สร้างเองเลยแต่ว่ายังไม่มี aileron นะครับ ใช้ รีโมท e-sky นะแล้วก็ ธรรมดาธรรมดาสี่ช่องทั่วไป แล้วก็ peak พันสี่ นะฮะเดี๋ยวจะลอง first ดู ไฟนี้จะเป็นยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวรอแล้วกัน แบตเก่าไปนิดนึงแต่น่าจะบินได้อยู่ aileron ไม่มีนะรวมๆแล้วมี Thunder Up Down แล้วก็ speed ก็สามสิบแอมป์ Sky เนาะอ่าเดี๋ยวลองดู ครับ แล้วลมแรงไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไรน่าจะเกาะอากาศได้อยู่ นะครับ
มากับใครคะ
อ่าครอบครัวครอบครัวอันนี้ลองลองใบ แปดคูณหก ฮะเดี๋ยวลองดูนะ โอเคได้ Under ได้ นะครับ up down ได้ผมยังไม่ได้จูนนะยังไม่ได้ตั้ง อะไรเลยเดี๋ยวรอขึ้นอากาศก่อน แปดห้าร้อยลองดู โอเคนะครับเนี่ย
ได้ไหม
เดี๋ยวเราไปจูนขึ้นบนอากาศอีกทีนึง
เห็นไหม
ขออากาศใช้ได้อยู่ อ่าล่อนดีใช้ได้ เดี๋ยวจะลองขึ้นไปข้างบนดู ปล่อยดูนะโอเค อันนี้ rudder อย่างเดียว ขออากาศใช้ได้ครับ จะลอง speed นิดนึง โอเคอันนี้ผมกำลังให้มันเกาะอากาศเล่นอากาศอยู่ เดี๋ยวนะ ก็โอเคนะแบบใบแปดคูณเก้าใช้ได้ครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาลอง โอเค ลอง